สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเก้า Channel นะคะ วันนี้เก้า Channel ก็กำลังรดผัก คือผักอะไรคะ
ผัก
ผักผักมะเขือ
มะเขือ
เอออ่ะหนูก็ถามพ่อเลยทำอะไรอยู่คะพ่อ
ทำอะไรอยู่คะพ่อ
เอ่อ ทำอะไรไม่รู้ ลอง <laughs>
<laughs>
ดูสิแต่เราทำอะไรเนี่ยรดผักใช่ไหม
รดผักนี่
รดผักมะมะเขือนะครับ
อืมแล้วจะไปไหน
อ้าวแต่กลองเดินมาฝั่งนี้หน่อยครับ
อืมเดินมาฝั่งนี้เออ
อืม
เฮ้ยใหญ่จริง
ชัดไหม
แล้วก็ถามพ่อ
ชัด
มีผักอะไรบ้างคะ
มีผักอะไรมากคะ
มีมะเขือ มีฟักทอง มีพริก มีลายยางอยู่ครับ กระเทียมก็มี หอมแดงก็มี ผักชีก็มี หลายอย่างอยู่ สนใจไหมครับ สนใจก็ส่งได้ <laughs> ส่งให้ เอฟ ซี ก็ได้ เอฟ ซี เรามี หนึ่งพันล้านคนกำลังรับชมอยู่ ใช่ไหม?